ตัว Momo Black เนี่ยนะครับผมมีปัญหาที่แบบพบเจอบ่อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่มองพวงมาลัยรุ่นนี้อยู่ต้องฟังปัญหานี้นะมันเป็นปัญหาที่เจอบ่อยแล้วก็บอกเลยว่า test ยากเวลาคุณจะซื้อพวงมาลัยมือสองเนี่ยคุณให้เขาถ่ายวิดีโออะไรมาเนี่ยบอกเลยว่าแทบไม่รู้เรื่องเลยแต่มันมีปัญหานี้อยู่นะครับผมปัญหาที่ว่านี่ก็คือ centering fix นะครับผมคือ centering misalignment ก็คือการที่พวงมาลัยเนี่ยครับผมศูนย์มันไม่ตรงนะครับผมจากสมมติคุณดูตรงนี้อยู่เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยมันตรงใช่ไหมครับผมเล่นไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าพวงมาลัยเนี่ยมันค่อยๆเอียงอย่างนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเนี่ยแบบว่า พอเข้าใจไหมว่าไอ้เอียงเอียงเนี้ยคือตรงงงไหมจนถึงสุดๆเลยครั้งหนึ่งมันคืออย่างเงี้ยคือรถขับตรงนะครับมันเลยมีปัญหาว่าเวลาโค้งบางโค้งเนี่ยมันโค้งเยอะใช่ไหมแล้วเราหมุนพวงมาลัยไปได้อีกไม่เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมโดยเฉพาะกับการ drift นะจะมีปัญหามากเลยว่ามันจะเคาน์เตอร์ไม่ได้แล้วรถจะหมุนเพราะว่าองศาพวงมันไม่พอแล้วนะครับผมเวลาเราเล่น drift เนี่ยมันต้อง lock to lock นะก็คือสุดพวงมาลัยถึงสุดพวงมาลัยอีกฝั่งหนึ่งเลยนะเพราะงั้นเป็นอย่างเงี้ยจบเลยไม่สามารถ drift ได้นะครับผมปัญหาเนี่ยเท่าที่ผมดูมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าปัญหา108ปัญหาแบบมีหลายจุดมากว่าทำไมมันถึงทำให้พวงมาลัยตัวเนี้ยมันเสียศูนย์นะครับผมอย่างแรกเลยครับผมพวงมาลัยตัวนี้น่ะ มีอายุมากแล้วอายุมากแล้วเนี่ยถ้าคุณเก็บในที่ดีๆฝุ่นมันก็ไม่เข้าใช่ไหมแต่ถ้าคุณเอามาอยู่ข้างนอกเนี่ยซึ่งพวงมาลัยมันก็หลายปีแล้วฝุ่นมันก็ค่อยๆเข้าเรื่อยๆนะจนไปถึงตัวเซ็นเซอร์นะครับผมตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะมีรูให้แสงผ่านได้แล้วจะมีตัวอ่านเซ็นเซอร์ ว่าเนี่ยอันนี้คือช่องหรืออันนี้คือทึบถ้าเป็นทึบก็จะไม่อ่านถ้าเป็นช่องมันก็จะอ่านงงไหมแล้วมันก็จะอ่านไปทีละช่องช่องนั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะจะได้ไม่งงนะทีนี้เนี่ยไอช่องพวกนี้นะครับผมที่มันเป็นรูให้แสงผ่านได้เนี่ยปรากฏว่าพอมันไปนานๆใช่ไหมฝุ่นมันก็ไปเกาะไอ้รูพวกนี้กลายเป็นว่าไอ้รูเนี่ยมันไม่เป็นรูแล้วมันโดนบล็อกมันโดนปิดไปทำให้ทุกครั้งที่นะครับผมที่เราใช้พวงมาลัยเนี่ยกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เราหมุนพวงเนี่ยปรากฏว่ามันข้ามไอ้ร่องนั้นไป ใช้งานครั้งแรกๆก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกครับพอใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันข้ามบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆมันก็ยิ่งเยอะ องศาที่มันเพี้ยนไปก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่มันผ่านไอ้รูนั้นที่โดนปิดนะครับ อ่ะทีนี้บางคน การ ทำความสะอาดไอ้ตัวเซ็นเซอร์นั้นก็หายแต่สำหรับบางคนมันมีปัญหาอื่นอีกบางคนมันเป็นที่อย่างอื่นครับผมตัวเซ็นเซอร์เนี่ยครับผมมันจะต่อกับตัว เฟืองตัวหนึ่ง นะครับผมซึ่งเฟืองตัวนี้หมุนเนี่ยไอเซ็นเซอร์ก็จะหมุนด้วยซึ่งเฟืองตัวนี้นะครับผมมันจะต่อกับแกนของมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ force feedback เวลาพวงมาลัยเราหมุนเนี่ยแหละ พวงมาลัยเนี่ยเราก็จะต่อกับเกียร์ตัวหนึ่งซึ่งเกียร์ตัวนั้นก็จะไปต่อกับตัวมอเตอร์ที่เป็น force feedback นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เนาะ และฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเกียร์เหล็กแต่อีกฝั่งเนี้ยไอฝั่งที่ตัวเป็นที่เป็นเฟืองที่ไปขับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยตัวนั้นน่ะเป็นพลาสติกนะครับไอตัวนี้น่ะก็มีโอกาสหลวมได้เช่นกันวิธีแก้ก็คือทากาวนะผมเคยทำไปแล้วรวมถึงการถอดพวงมาลัยรุ่นนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยนะครับวิธีการแก้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการใช้โปรแกรมของ Logitech Wingman นะครับผมซึ่งเป็น อะไรที่ผมใช้แล้วไม่ช่วยกับผมนะแต่มันอาจจะช่วยกับคุณผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างใต้วิดีโอให้เผื่อว่าใช้กับคุณแล้วมันหายนะแต่ใช้กับผมแล้วเนี่ยไม่หายแถมมีปัญหามากขึ้นด้วยนะครับผมโดยชื่อโปรแกรมเนี่ยก็คือ Logitech Momo Center Fix เลยนะครับผมก็ตรงตัวกับปัญหาที่มันเป็นตอนนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายคนใช้แล้วไม่หายหลายคนใช้แล้วก็หายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับวิธีการแก้ปัญหาอันสุดท้ายนะผมเท่าที่ผมรู้เนี่ยจากการใช้งานและผมพยายามแก้ปัญหาดูเนี่ยก็คือการลดค่าความแรง force feedback ของพวงมาลัยลงมานะครับผมตอนแรกผมใช้ที่ 100% เนี่ยเวลาพวงมาลัยมันตี lock to lock เนี่ยก็คือสุดถึงสุดนะครับผมและ force feedback มันทำงานอยู่ตึ้งๆๆเนี่ยปรากฏว่าพอหลังจากการที่มันล็อกเสร็จปุ๊บมาเนี่ยคือมันไม่ตรงมันหนีศูนย์นะครับผมก็เลยลองลด force feedback ของพวงมาลัยผมลงมานะจาก 100% เป็น 80 นะครับผมปรากฏว่าไม่เป็นละหายเลยแบบหายปิดทิ้งไปเลยนะครับผมแล้วผมก็ยังลองลดองศาพวงมาลัยในเกมด้วยนะอย่าง Assetto Corsa เนี่ยตอนแรกผมเซตเป็น 270 องศาผมลดลงมาเหลือ 240 องศาก็หายเหมือนกันนะครับผมเพราะงั้นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันมีหลายอันมากนะครับผมแล้วก็ผมก็ทำรวมๆคุณก็ลองทำตามดูนะครับผมถ้าใครมีปัญหานี้อยู่นะแล้วทำอันไหนแล้วแก้ได้ไม่ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยหรือว่าใครมีวิธีการแก้ปัญหานี้เป็นวิธีอื่นวิธีนอกเหนือจากที่ผมพูดมาเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างช่วยๆกันไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของนอกจากตัว Centering Fix เนี่ยก็จะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับตัวพวงมาลัยรุ่นนี้จะมีเรื่องของการ calibration ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์สกปรกนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นนะซึ่งผมก็ทำความสะอาดไปแล้วด้วยนะตอนแรกมันไม่ calibrate เลยด้วยซ้ำคือเวลาเราเสียบเข้าคอมเนี่ยพวงมาลัยมันไม่หมุนเองซ้ายขวา อย่างเงี้ยมันไม่แล้วมาคืนตรงกลางมันไม่หมุนอย่างนั้นของผมเนี่ย ตอนแรกที่ได้มานะครับผมไม่หมุนเลยก็คือเสียบก็ขึ้นในคอมว่าเสียบพวงมาลัยแล้วก็นิ่งนิ่งแบบนิ่งเลยไม่ขยับเลยนะครับ ผมก็ทำความสะอาดเซ็นเซอร์นู่นนี่นั่นอะไรสักพักหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ลองซ่อมถ้าคุณตามใน YouTube ช่องนี้อยู่ใน community ผมก็มีการโพสต์อัปเดตตัวพวงมาลัยรุ่นนี้เรื่อยๆนะครับผมที่ผมซ่อมมันนะก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับผมเวลาผมเสียบพวงมาลัยเนี่ย มันตีมาฝั่งเนี้ยละแต่ว่าตีค้างไม่ยอมตีกลับมันต้องตีกลับฝั่งนี้ด้วยแต่มันไม่ยอมตีกลับแล้วก็มาตรงกลางนะครับก็ ถือว่าดีขึ้นมั้ง <laughs> ก็แต่ยังไม่ถือว่าปกตินะครับแต่ตอนนี้มันใช้งานปกติแล้วตอนนี้ผมซ่อมจนมันใช้งานปกติแล้วนะครับผม อีกปัญหาหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่องของแป้นเท้าครับผมแป้นเท้าของผมเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่เคยแกะแป้นเท้าเลยนะครับผมเพราะว่าซีลวอยกันรับใบรับประกันอะไรยังอยู่ครบนะครับผมยังไม่แกะไม่เคยโดนแกะนะครับแป้นเท้าแต่มันมีปัญหานะครับเพราะว่า ฝุ่นมันเข้าไปเยอะด้วยอายุมันค่อนข้างเยอะฝุ่นเข้าเยอะแล้วปรากฏว่าเวลาผมคืนคันเร่งนะครับคันเร่งมันคืนได้มา 100% บางครั้งมันถึง100 บางครั้งมันคืนได้หมดบางครั้งมันคืนได้ไม่หมดนะครับผมมันยังติดอยู่ประมาณแบบ 5% 10% อะไรเงี้ยทำให้เวลาเราถอนคันเร่งปรากฏว่าเครื่องมันยังเร่งอยู่อะไรเงี้ยก็ตอนแรกก็งงๆแล้วก็ค่อยมาสังเกตดูว่าเวลาเราค่อยๆถอนคันเร่งปรากฏว่าเวลาเราถอนน้อยๆเนี่ยแรงดีดมันน้อยมันก็เลยทำให้เหมือนมันยังติดฝุ่นที่อยู่ข้างในนะครับกลไกติดฝุ่นก็ทำการแกะแป้นเท้าออกมาแล้วก็เช็ดเฟืองเช็ดอะไรนะครับที่มันเป็นฝุ่นก็เอาออกไปให้หมดตอนนี้ก็สามารถใช้งานแป้นเท้าได้ดีไม่มีปัญหาส่วนวิธีการถอดแป้นเท้าเดี๋ยวผมใส่ไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ